วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่องป๋อง ล้อบินดั้มซิ่งครับ มาที่หินร้อนครับ ตัวลูกเข้าไม่ได้ครับ ถ่ายแต่ตัวแม่ครับ ถ่ายใส่รถตักนะครับ งานเข้าซอยแคบนะครับ ตัวลูกเข้าไม่ได้ครับ ต้องใช้รถตักถ่ายจากตัวลูกมาใส่ตัวแม่ครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ฮะ ไม่รู้ เดินหน้ามาอีก หน้ามาอีก อีก หนึ่ง ครับ ย้ายเขาครับ ย้ายรถตักมาเมื่อกี้ครับ ด้านในสุดหล่อครับ นี่ครับ ก็ทอยอยู่สองพ่วงนะครับ หน้างานซอยแคบครับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ